มื้อนี้เนาะพวกเฮาเนาะ จิมา cover เพลงเนาะพี่น้องเนาะ กราบทักทายสบายดีพี่น้องและ
สบายด
เอฟ ซี หมดสุขุสุคนเนาะมาพบกัน
ี
อี พี นี้เนาะพี่น้องมาต่อกัน อี พี นี้เนาะอ่า อย่าลืมนะพี่น้องเนาะคือเก่านะพี่น้องเนาะอย่าลืมไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเฮาแน่เนาะแล้วก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้จบเนาะพี่น้องเนาะเพื่อ support ช่องของครูออถ้าพี่น้องบ่อ่าเบิ่งโฆษณาให้จบเนาะครูออก็ช่องของครูออก็จะบ่มีรายได้เนาะพี่น้องเนาะฉะนั้นขอฝากเนาะไปเบิ่งโฆษณาให้จบก่อนเนาะอ่าขอกราบขอบใจหลายๆเนาะเฮามาต่อ อี พี นี้เนาะอ่า อี พี ที่แล้วเนาะคือน้องนันได้ฮ้องเพลงรู้สึกว่าม่วนอีหลีเนาะแล้วก็ <laughs> แล้วก็อ่าได้แนะนำแหล่งท่องเที่ยวหลายๆแห่งเนาะพี่น้องเนาะฉะนั้นอ่าคลิปอ่า อี พี นี้เนาะพี่น้องเนาะ อี พี นี้เราจะมาให้น้องนันฮ้องเพลงอีกเนาะเพลงหนึ่งก่อนจะไปฮ้องเพลงนั้นอ่าครูออยมีคำถามอยากถามนิดนึงเอ๊ะคือว่าฮ้องเพลงไทยแบบเสียงคล่องแท้หั่นน่ะ
อืม
อ่าเรียนภาษาไทยบ่เคยไปเรียนอยู่ฝั่งไทยบ่หรือว่าแนวใด
<laughs> บ่เนาะนี่ก็บ่เคยเรียนแต่ว่าคันว่าอ่าแบบสิเว้าเรียนก็แม่นเรียน
เพราะว่า
มันเรียนทางอ่าแบบออนไลน์ก็คือเอื้อยเพิ่นบอกเอื้อยเพิ่
บ่
อืม
นสอนก็คืออ้ายเมเพิ่นแล้วอ้ายเมเพิ่นเป็นหมออยู่ไทย
ว่าจะเป็นโทรทัศน์เออ
โอ
เนาะเป็นหม้ออยู่ไทยจั่งซี้
มีเอื้อยอยู่ฝั่งไทยแน่
แม่น
มีเอื้อย
<laughs> นี่แหละครูออยังว่าตลอดเนาะคนลาวเด็กลาวนี่คือนิยมไทยว่าซั่นซะแม้แต่เพลงไทยยังฮ้องคล่องขนาดนี้เลย <laughs> อ่าแล้วอันเอื้อยอยากถามอีกเนาะเพราะว่าอัน น้องรู้สึกแนวใดแบบเกี่ยวกับอ่ามิตรภาพระหว่างลาวไทยเรารู้สึกแนวใดแบบ
ก็มันก็เป็นอ้ายพี่อ้ายน้องกัน
อืมแบบเป็นบ้านพี่เมืองน้อง
แม่น แม่น
แม่น
เป็นอ้ายน้องกันรู้สึกว่าผูกพันเนาะ
แม่นผูกพันหลายก็คือแบบเวลาเว้าจั่งซี้เนาะมาเราก็สื่อสารกันโดยที่บ่ต้องมีล่ามมาแปลจั่งซี้
อืม
เว้ากันจั่งซี้เรารู้กันเบิด
บ่ว่าจะเว้าภาษาลาวหรือภาษาไทยก็เข้าใจกัน
แม่นลาวไทยมันคือแบบเว้ามันก็ออกสำเนียงเดียวจั่งซี้แหละแม่น
อืม อืม แล้วอันเอื้อยอยากถามแหน่ว่าน้องเคยไปเที่ยวฝั่งไทยบ่
แม่นก็เคยไปเคยไปตลอดอยู่หั้นได้ประมาณสี่ห้าปีแล้วสี่ปีก็คือ
ป๊าด ไปอยู่ฝั่งไทยนะสิห้าปี
บ่แม่นจั่งซั้นแบบข้ามไปข้ามมา
<laughs> อ๋อข้ามไปข้ามมาฝั่งลาวฝั่งไทยแบบ
แม่น หมดเดือนแล้วก็ข้ามไปข้ามมาสมมุติว่าอยู่ลาวสามสิบมื้อแล้วก็ข้ามไปไทยอยู่ไทยสามสิบมื้อแล้วก็ข้ามมาลาวจั่งซี้
แสดงว่าเด็กลาวแต่ใจไทย <laughs>
<laughs> แม่นแต่
โอ้ยอันนี้แหละเขาว่าคนที่ว่ามีเส้นคือกันแบบคือกันนะจักรวาลจะจูนเข้ามาหากันได้ว่าซั่น <laughs> ศีลเสมอกันเจอกันอันนี้เนี่ยเขาว่าเนาะอ่าเอื้อยอยากถามต่อเนาะคือเมื่อกี้หั่นอ่าน้องเว้าต่อเลย
โดย อืม
แบบว่าไปเที่ยวไปเที่ยวบ่ได้แน่แล้วก็เป็นจั่งใดอ่า
อืมโดย
มีแหล่งท่องเที่ยวหลายบ่สิ ที่น้องไป
ก็หลายอยู่ สุดแล้วนี่ก็ไปเล่นอยู่กรุงเทพบางแสนแล้วก็บางบางแสนแล้วก็อ่า อำเภอ สัตหีบสัตหีบมันก็เออก็จะเป็นทะเล ทะเลสวยๆมากสวยมากนะเธอสวยมาก
ว้าว
มันจะเป็นทะเลแบบใสมากเลยอ่ะอืมคนเยอะด้วยไปเล่นที่นั่นอะ
อืม ว้าว
เยอะมากนั่นแหละ
เอ้ยก็อยากไปเด้ <laughs> อยากไปเลยโอ้ยคิดภาพแล้วโอ้ยอยากไปอยากไป
ไปก็ไปไปเล่นบางแสนบางนั่นอยู่
อ่า
มันไล่บอลไล่แห่งก็ มาแรกๆก็ไปนำเอื้อยให้แหละ เอื้อยเพิ่นพาไปจังซี่
อืม เอื้อยมีเอื้อยฮักเป็นเอื้อยคิงหรือเปล่าเอื้อยฮัก
อยู่พุ่นมันเอื้อยฮักจังซี่จัน
อ๋อมีเอื้อยฮักทางฝั่งไทยแล้วก็ไปเที่ยวหาไป
แม่น
แสดงว่าไปตลอดว่าซั่นซะเนาะ
โดย
จนเว้าภาษาไทยจะแบบคล่องอะนะ
<laughs>
<laughs> อ๋อแสดงว่าไปอยู่ไทยแบบ คือจะเป็นบ้านที่หลังที่สองว่าซั่นซะเนาะอื
แม่น
ม
ก็อยู่พุ่นก็
สุดยอดสุดยอด
มี น้าสาวเพิ่นก็อยู่อุดร
ว้าวน้าสาวอยู่อุดรอีก
แม่นแม่กับพ่อก็อยู่อุดร
อ๋อ แม่กับพ่อก็อยู่อุดรอีกพี่น้อง
นี่แหละ
ว้าว เซอร์ไพรส์เลยอันนี้นะพ่อก็บ่ฮู้ <laughs> ว่าพ่อกับแม่อยู่อุดรพี่น้องว้าวมื้อหน้าจะไปเที่ยวนำว่า
มาโลดมาโลด
<laughs> โอเคอ่าเพลงต่อไปเขาจะฮ้องเพลงหยังเนาะ มื้อนี้เนาะพวกเฮาเนาะ สามเอ้ยน้องเนาะอ่า จิมาข้อ cover เพลงเนาะพี่น้องเนาะ ให้
อ้ายมีเหตุผล
อ่าอ้ายมีเหตุผลแล้วก็ติดตามรับชมไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะก่อนจะไปรับชมเนาะพี่น้องก็อ่าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะอ่า subscribe like and share คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราแน่เนาะอย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้จบเนาะพี่น้องเนาะเพื่อ support ช่องของครูโออ๋อถ้าพี่น้องและ เอฟ ซี บ่เบิ่งโฆษณาให้จบเนาะช่องของครูโอก็จะบ่มีรายได้เนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดแชร์ให้ครูโอเด้อเนาะพี่น้องเนาะอ่าอย่าลืมกดแชร์เนาะอ่าให้น้องนันละกะน้องซักเนาะอ่าโอเคครับ
อันนี้แม่นเฟซน้องนันเด้อพี่น้อง อ่า สามารถเข้าไป follow น้องได้อยู่อ่าเฟซน้องได้เนาะ ฝากพี่น้องและ เอฟ ซี ไปติดตามอ่าเฟซของน้องซักได้เนาะ อ่า น้องซักมาแต่หลวงน้ำทา
เฮาไปฟังเพลงกันเลยเนาะชื่อเพลงชื่อ
อ้ายมีเหตุผล
อ้ายมีเหตุผล
อ้ายมีเหตุผลของ
จากเบิ้ลปทุมราช
เหมือนปทุมราช
โอเคไปฟังกันเลย
ฮักที่เจ้าให้มา มันมีค่าสำหรับตัวอ้าย อ้ายบ่เคยสิทำลายมัน อ้ายนี้แค่เพียงเจียมตัว ก่อนทูนหัวสิมา พัวพัน โปรดอย่ามาทิ่มความฝันที่อ้ายเลยนะ บ่เคยให้ใจกับไผ ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า ผู้แสบผู้สาวบ่เคยสิหัวซา แต่ต้องยอมรับความเป็นจริง เพื่อผู้หญิงที่อ้ายเห็นค่า ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามาดูแลให้ดี สำหรับอ้ายและเจ้านั้นมีค่า ที่ผ่านมาอ้ายฮักเจ้าจริง ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อ้ายนั้นมี อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟน เดินควงแขนสักครั้งก็ยังดี อยากให้รู้ว่าที่เฮ็ดแบบนี้อ้ายมีเหตุผล แค่อยากบอกให้น้องเข้าใจ อ้ายบ่เคยคบใครหลายคน มีแต่เจ้าผู้เดียวหน้ามน เชื่อใจอ้ายเด้อ อ้ายฮักเจ้าบ่ได้อีหลี ทั้งที่ใจนั้นมีแต่เธอ ยังหวังดีกับน้องเสมอ บ่เคยเปลี่ยนใจ ยังหวังดีกับน้องเสมอ บ่เคยรักใคร เฮ็ดดีที่สุด พยายามทุกอย่าง ยอมทุกๆทาง เก็บเอาไว้คนเดียว
อืม
โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะก็เป็นประมาณนี้อ่ะขอฝากเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่า อ่า เพลงม่วนเนาะเป็นประโยชน์เนาะเฮ็ดให้ อืมฟังแล้วรู้สึกดีหั้นน่ะเนาะอย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยเนาะแล้วก็ขอก็ฝากเนาะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องอ่ะกดแชร์รัวๆเลยเด้อ <laughs> อย่าลืมเนาะเบิ่งโฆษณาให้จบเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะพวกเราก็ต้อง
ต้องกลับ
จบคลิปกันก่อนแล้วก็พบกันคลิปต่อไปถ้าว่ามีโอกาสเนาะพี่น้องเนาะอ่ะโอเค
กัน
ขอบใจสบายดีพบกันคลิปหน้า
สบายดี
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย